เดี๋ยววันนี้เราจะพามาพบกับการรีดเบอร์เสื้อด้วยเตารีด เดี๋ยวมาชมวิธีการทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราจะหาเบอร์ให้ตรงกับรุ่นเสื้อด้วยนะครับ ดูวิธีเราพบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ อุปกรณ์ของเรามีเบอร์เสื้อ ซองเสื้อฟุตบอล ตัวนี้จะเป็นเกรดเพลเยอร์ครับ เป็น AA เกรดเพลเยอร์ ผมซื้อมาในช่วงนั้นตัวละ550เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำ ตัวนี้ยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ใช้งานเลย ผ่านมาแล้ว6 ปี แฟกไรกับการเก็บ แฟกการเก็บให้อยู่นานคือถ้าเราไม่ใช้แล้วให้ใช้แป้งที่เราทาอยู่ทุกวันล้างอาบน้ำเนี่ยโรยให้ทั่วนี่เลย แล้วก็เก็บเขาจะอยู่ได้นานมาก เดี๋ยวเรามาชมวิธีการทำครับ เริ่มจากการปูผ้าก่อนขั้นตอนแรก แล้วก็ไม้นี่จะเป็นไม้กระดานอัด ที่ผมใช้ไอ้ไส้ผ้ากำมะหยี่ลงผ้ากำมะหยี่แล้วก็แม็กยับ เอาซอสใส่ไปใต้เสื้อนะครับไอ้เสื้อตัวนี้มันจะทำไมมาเพราะว่าหนึ่งเขาจะเป็นรอง มันดูเส้นตรงกลาง เส้นแบบนี้เราจะดูได้หาย ดูการวางเบอร์ เราวิธีทำเรามาดูจากที่คอปกเสื้อครับตรงเนี้ย เราจะดูชายคอปกเสื้อตรงนี้ให้เขาได้แนวกลาง แต่ตัวนี้มันจะเป็นตรงกลางพอดีอะมันจะเป็นอะไรเขาเรียกเป็นช่อง เป็นลาย เป็นช่อง มันก็จะหายในการทำต่อจากนั้นเราก็จัดมาร์กให้เขาอยู่ในแนวกลาง ดูขอบเขตให้เขาอยู่ในแนวกลางตรงพอดีนะอย่าลืมบอกเบอร์เตารีด เตารีดผมใช้อยู่ในระดับ 4-5 นะ ประมาณความร้อน 4-5 เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะ ก่อนเราจะรีด เราจะใช้กระดาษ A4 โดยที่ไม่มีน้ำหมึกนะ กระดาษเปล่าเลย เพื่อเป็นการลอง เราลองที่เสื้อก่อน ลองน้ำไม่ลองรีด ให้เสื้อเขาเรียบก่อน ขั้นตอนแรกเลยนี่ ขั้นตอนสำคัญเลย หลังจากเสื้อเราเรียบแล้ว เราก็ดึงออก เห็นไหมครับ เสื้อเราเรียบ เพื่อไม่ให้เขาเป็นรอยยับรอยอะไร เบอร์ลงเขาจะได้ลงได้สวย จากนั้นเรามาเช็คความเรียบร้อยของ ดังกล่าวก่อน นี่เราเริ่ม ตั้งศูนย์ให้เขาตรงแล้วนะ เดี๋ยวผมขอตั้งแป๊บนึง โอเคครับหลังเราได้ตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว เราดูอันนี้ด้วยนะ ตั้ง ดูขอบเตารีดของ ไอ้ แฟกเก่า แล้วก็แฟกด้านในที่เป็นตัวบอกไส้เสื้อบอกยี่ห้อเสื้อ อย่าให้ไปโดนเตารีดหรือความร้อนเด็ดขาดนะ เขาจะหลอก หลังจากนั้นเราใช้กระดาษ A4 ปิดทับ เบอร์เสื้อครับ แล้วก็ใช้วิธีการรีด เนี่ยครับ เราจะรีดไปอยู่เป็นแบบเนี้ย หลังจากนั้นเรายกเตารีดออกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็เปิดดู นะเดี๋ยวเราก็ ทิ้งไว้สักพัก เราดูครับว่าเขาติดหรือยัง ห้ามใช้ความร้อนเยอะนะครับ ถ้าเราใช้ความร้อนเยอะ จะทำให้เบอร์เสื้อฝังไปกับ เมื่อเราสกรีนซี่เลยนะ ถ้าใช้ความร้อนเยอะ เนี่ยเรามาดูข้างๆเลยเนี่ย กาวเขาจะออกมานะ กาวเขาจะออกข้างๆ ถ้าเป็นเบอร์ที่ติดแล้วนะ เราจะมาไล่ดู แต่ถ้าเราไม่มั่นใจ เราปิดทับอีกที่นะ ถ้าเราไม่มั่นใจในจุดไหนว่ากาวเขาติดหรือยัง กาวออกมา เราใช้วิธีการแบบนี้ครับ แต่ความร้อนพยายามน้อยครับอย่าเยอะความร้อนถ้าความร้อนเยอะเกินไป อาจจะทำให้เบอร์ฟังเลยและไม่ใช่อาจจะทำ เดี๋ยวเราทิ้งไว้สักครู่ สักให้เขาเย็นนะทิ้งไว้ไม่จำเป็นต้องเป็นกี่นาที ให้แฟกนี่มีความเย็นเลยแล้วเราถึงจะเปิด หลังจากนั้นเรามาต้องดูเรื่อยๆครับมาสัมผัส กับดูเบอร์เรื่อยๆว่าความร้อนเขาหมดไปยัง ถ้าความร้อนไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆทำให้ความร้อนเขาหมดก่อนถึงจะเปิด มันจะเป็นอันตรายกับเสื้อเรานะ เสื้อเราไม่ จะพังทันทีเลยแหละ ในระหว่างที่เรารอ หากใครต้องการทำ ทดลองทำดูครับ เพราะมันยังเบอร์ยังอาร์มอยู่เยอะ ทั้ง เป็นอาร์มแบบพวกนี้อาร์มตกแต่งเสื้ออะไรเสื้อผ้าผมไม่เคย ใช้ด้วยการ อะไรรีดแบบเครื่อง ของผมจะ ทำเองทั้งนั้น หัดจากที่ว่าเราไม่เคย ไปส่งสกรีนมันก็หลายบาทลองหัดอยู่หัดเรียงเบอร์หัด เรียงตัวอักษร เซอร์มาหาพยายามตอนนั้นพอเราอยู่ใกล้สนามซุปอ่ะ เราสั่งเราเลือกมาได้สะดวก เซอร์ช่วงเขาโล่อะ เอามาทำ หัดทำไปเรื่อยๆแต่ กว่าจะได้มาเป็นแบบนี้ เสื้อพังมันไม่รู้กี่ตัวแล้ว ดูเบอร์เก่าๆนั่นนะของผมนี่ เบอร์มีเยอะของ ถ้าใครสนใจ อยากเอาไปทำก็ คอยติดต่อมาทางในนี้ครับ ใน YouTube ในอะไร ยังโลน เดี๋ยวรอสักครู่ เนี่ยเบอร์เก่าๆผมจะเก็บไว้แบบเนี้ยนาน นี่เบอร์ตั้งแต่ปี 2011 นี่ยัง เหลี่ยมอยู่อีกนะของ ปี 2011 นะตัวนี้กรกฎของสงขลา ผมสั่งมาตั้งแต่สมัยนู้นนานนานมากเลยนะ ไอ้นี่ก็สปอนเซอร์ของสงขลา เบอร์ เบอร์แท้เบอร์ป๊อปของมีหมดนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปิดกันนะครับ ให้เราไปที่มุมนะ จับที่มุม แล้วเราค่อยๆพยายาม ลอกออก นี่ถ้าเป็นแบบนี้ เขาไม่ติดนะ แบบนี้คือเขาไม่ติด โอเค เดี๋ยวมาดูวิธีการแก้กัน วิธีการแก้คือเราทำซ้ำ เหมือนเดิม ผมเคยทำไว้คลิปนึงประมาณ 3-4 ปีรู้สึกนะ คลิปนั้นคนดูไป 7,000 กว่าเลยตอนนี้ที่เข้าไปดู เห็นน้องมันทักมาพี่รีดยังไงอ่ะ เราอธิบายไปเขาก็ไม่รู้ เลย เดี๋ยว วังทำคลิปให้เลยอีกรอบ ถ้าตายฟังรู้เรื่องนะ มันไม่ใช่คำแปลกที่ผมพูด ภาษาใต้ ฟังรู้เรื่อง เนี่ยร้อนละ แมว